บ้าวนี่นะ
เออปัดหัวจากเข้า พวกเขานั่นน่ะ
บ่ง่ายกันเนาะ
เออจะดักว่าผู้บ่าวตลอดอยู่ อยากได้พวกเราตี นี่ นี่ ติ๊กอยากได้พวกเราเนี่ย
อันนี้คือแม่นเนาะ
โอ้ยเป็นผู้บ่าวอยู่ต่างประเทศทุนเบิด ผู้บ่าวคนไทยนั่นน่ะ
ผู้บ่าวคนไทยผู้บ่าวนั่นไทยนี่
เออ เออ
อันนี้ พอหาง
น่ะ ยังมาหัวพ่อห่างซะแล้ว
เอามาต้องแต่ก้อนหนุ่มหลับ อันนี้
ละชุ่มบนเนื้อ
นี่
มันเว้น
อ๋อ
อันนี้ได้หนอ
กุ้งห้อยปะปะปกนี่นะ
ใช่เมียง มาแต่ใส่
เอาเรา
อันนั้นไอเล่
แฮมแฮมกด
ไล่ออกมาเนี่ย
เออดิกเล่เหรอ
โอ้เมียงซุปยามกับคักโคตรตีเนาะนี้นะ อืม อ่ะสบายดีทุกคนถือว่า ตอนค่ำๆคืนๆที่บ่ค่อยจะถ่ายโดนแล้วเนาะนี่คือบรรยากาศหนึง ที่หมู่บ้านเผ่าตองเหลือง เบิ่งว่าตอนคืนเขาเจ้าเฮ็ดกันจะได้อยู่จังใดอยู่ เนาะ เบิ่ง โอ้ไม่เท่ามีแท้นอนแล้ว นอนแล้วเนอะ
ไอ้แก้วนอนแล้วหลับ
มีนอนแล้ว โอ้สลีมาลิ้นอยู่พี่นำกัน
มันเล่นอยู่นะแม่ แม่บิด
โอ้ ยังบ่ไตไฟหุ่งเด้อนะ
เจ้าเลยใจให้หุ่งเนี่ย
เบิ่งแต่ก่อน เนี่ยเห็นหมดแล้วเด้น้ำมุกก็อยู่หั่น
อันนี้ผู้เจ้าขึ้นมายาม
สบายดี ยามทุกทิศ
อ่ะสิบข้อ
นี่โอ้น้องมุกก็อยู่นี่นำเนี่ยเบิ่งโทรศัพท์มือเนี่ย นี่ น้องมุก เนี่ย ลุงสิบอกสู่ฟังเด้อ พี่วีว่านะ ขันน้องมุกอยู่นำเอื้อย เอติก ขันอยู่ไปโดนเราอีกติมเดือนหน้าเรา เอวีซื้อคือของเอติกนี่ให้ ซื้อโทรศัพท์ให้ นี่ เอาแบบนี้เลยเนาะติ๊กเนาะเอาคือกันเลย ขันน้องบอกเข้าป้าเด้ออยู่นี่เบิ่งก่อนเด้อถ้าเบิ่งก่อนถ้าเบิ่งว่าอยู่แท้บ่
แท้บ่
ขันอยู่แท้เราอีซื้อให้
ทอดแม่ละตี
ขันคือฮอดแม่ไปอยู่ป้าหรอบ่ได้คือเก่า นี่น่ะ
เห็นว่า
เออ
โทษพ่อกูโทษแม่ละตีเนาะ
โอ้มืด บ่เห็นหุ่งเนาะ
อันนี้ผู้บ่าวฟอหางหนอง
ใส่ผู้ว่าพอห่างนะ
เอ้ยเนี่ยผู้บ่าวฟอหาง
โอ้ย อยู่หุ่งโทรศัพท์กับผู้ว่าพอห่าง เด้ออย่างนี้นะ ขันอยากได้เราอยู่เด้อ ขันโดยสู่ให้ว่าอื้อโดยสู่
ได้เอื่อยผู้บ่าวพอหาง
พอห้าวผู้งาม
อันนี้ไปใส่ละนะอัดมันนะ
จ้ะ
ปืนผ้านี่นะ
อียงอีจอมอีเต้าแน่เห็ดโพดเบิด
อืมเขาบ่มาป่านนี้เนาะอีโตนเขาเนาะขึ้นฮอดเข้าเด้
ของผู้บ่าวต้องหอเห็นแปะอยู่หัน มื้ออื่นสิซอกเบิ่งกัน
บ่เห็นเข้าแล้วเด็กน้อยนะไปเมื่อกี้นำกับบ่เห็น เออ เด้อสัญญาเด้อน้ำมุกเด้อ ขันอยู่เราขันเบิ่งก้อนขันอยู่แท้เราอีซื้อให้ ขันอยู่ป้อมเราบ่ได้ซื้อ
อยู่ป่าแอบ่ได้บ่ได้โทรศัพท์อายบ่ซื้อหื้อเด
อืม อืมบ่ซื้อให้ขั้นมาอยู่บ้านดนเราไอ้ซื้อให้เดือนหน้าไอ้ซื้อให้ขันอยู่เบิ่งก้อนว่าอยู่ดนบ่ ขันบ่อยู่ดนเราบ่ได้ซื้อ ขันขึ้นฮอดแม่ไปหาแม่ก็บ่ได้
ทอดแม่ไปหาแม่ก็บ่ได้โทรศัพท์อายบ่ซื้อหื้อ
อืม ขันอยู่นี่ดนๆหลายซื้อให้ ได้คือของสติ๊กเลยแหละงามไปนั่นเลยงานสำคัญเลย
อันนี้คือผู้บ่าวพอหาง
เนาะ
ก็เอาอีก
อื มคือเบาพอหาง
เอาอีกแล้ว
ผู้บ่าวพอหางเนี่ยเอื่อยเออ
เนี่ย ยังบ่ฮ้องเพลงสู่ไอ้ฟังเด้ฮ้องเพลงมึงดู
เออ
เอาเพลงนึงมาไป อ้าวตะกี้ฮ้องกันฟังอยู่เดี๋ยวนี้เห็นลืมแล้วเว้ย เนาะนี่เนาะ
เนี่ย
โอ้สลีกับอะไรกับลิ้นนำเฮีย ฮ้องฟังได้ไหมเพลงนึง เพลงได้ก็ได้นะเพลงอันน่ะเศร้าซ่องแหลกซ่องน่ะ
น้อง
<laughs> ว่าได้กับผู้อายอายจัง ฮ้องแล้วก็เป็นเป็นนักฮ้องดังเนี่ย คือซาลีเนี่ยดังแล้วเด้ ดังแล้วขี้คุยบ่ได้ได้ลีห้ามขี้คุยเดี๋ยวเข้ามาถ่ายรูปมาเข้าถ่ายนำได้ปะนี่นะ มื้อนึงอันมื้ออื่นเข้ามาถ่ายรูปนำได้เข้าถ่ายรูปเด้อสิได้ถ่ายได้ แต่งตัวงามๆหรือเหมือนเด้อเฮ็ดงามๆสิเด้อ
บ่มื้ออื่นน้องบ่แต่ง
เออ ว่าเลย
น้องบ่ได้แต่ง
แต่งงามๆบ่
อันนี้กับผู้บ่าวพอหาง
น่ะหูแต่หูบ่พอห่างแหละนี่น่ะ โอ้ จะได้หูบ่พอห่างติ
คือเจ้าฮู้อัน ผู้บ่าวพอห้างตี
เจ้าหูจะมักนี่ มักผู้บ่พอห่างนี่ แม่มักบ่
ฮะ
แม่มักผู้บ่พอห่างบ่
บ่
คือมักผู้บ่พอห่างบ่แม่น่ะ โอ้ เฮ็ดสิเอานะมันห้องแกงดีเนาะ คือโคบอยู่หัวเลยเนี่ย รอดรับแล้วเนี่ย
เลิกแล้ว
เอารับไว้เถอะ โอ้ เอาน้ำมุกเบิ่งนำได้ไหมมุกก็จักเบิ่งฮะ
บ่อยู่เบิ่ง
บ่อยู่เบิ่งเองเนาะ
อืม
ว่าคันบ่อยากคันถ้าว่าอยู่นี่โดนๆเราไอ้ซื้อให้ อันนึง ต้องอยู่เบิ่งก่อนเบิ่งจากมือก็ได้อยู่ดนก็ได้คัน คันอยู่ดนแล้วก็อยู่นี่ อยู่ดนแล้วก็เดือนหน้าเดือนหน้าซื้อให้ไปคันอยู่ดนน่ะเบิ่งฮอดเดือนหน้าคันอยู่ฮอดเดือนหน้าเรา
อันนี้นี่แม่นเอื้อยผู้บ่าวนี่นะ
เออไปหัวจากเข้า พวกเขานั่นน่ะ
ว่าไงกันเนาะ
เออจะแต่ว่าผู้บ่าวตลอดอยู่ อยากได้พวกเราที่ นี่ นี่ที่อยากได้พวกเราเนี่ย
อันนี้ อันนี้คือแม่นเนาะ
โอ้ยแต่ผู้บ่าวอยู่ต่างประเทศคนเบิด ผู้บ่าวคนไทยนั่นน่ะ
ผู้บ่าวคนไทย
เนี่ยผม
เออ
ผมเอาอันนั้นไทยเนี่ย
เออ
อันนี้ พอหาง
น่ะ ยังมาหัวพ่อห่างซะแล้ว
เอาบ่ต้องใส่ฟันหนูหลับ อันนี้วัด
จั๋ว
จัว
เออให้ว่าวัด
จัวน้องมึงรู้ จัว
เออจั๋วจั๋วเขาเรียนว่าเป็นวัดอยู่ว่าวัดอันนี้เนาะติ๊กเนาะไอ้ลี
อันนี้ดุมแมว
มาจากพี่ละม้วนเนาะได้เบิ่งโทรศัพท์นำเด้เนาะได้จักเบิ่งเอาเนาะผู้น้อยได้จักเบิ่งเนาะ
โอ้บนเอายามาให้มีกินก่อน
เออยามเท่ามี บุญนำไปเท่ามีไปกวนเอากินยาเนาะ
ใส่ยาดิไม่ต้องมีกินยาก่อนกินยามันดีไอ้มะใส่ยาดิ ยาดิ มา มาเอามาเอามามากินยาก่อนมาแพ้ก่อนเนาะ
เออ
เออติ๊กบ่บ่บ่ไอ้ก่อนเนาะ
เนี่ยเริ่มเริ่มแค้นได้ก่อนเนาะ
มามา
กินยาแล้วบ่ไอหลาย
มาบ่บ่ได้มื้อกินบ่ได้มากินมื้อนี้ก่อนกิน
กินโอ้กินตอนแรกกินข้าวแล้วก็กินยามันจึงสิดีไว้
กินกินยากินยา
อะไร กับคลิปตก
<laughs> เป็นว่ากับคิดว่า
เป็นดีกันนะ ไปไปไปมา
ตักแป๊กนึงเลยเนาะ
กินยาก่อนมันดีไอ้มา อะไรแล้วเป็นเลยน่ะ
อืมนี่สลีแห่งผู้งามเลยขนาดว่าไปลดลมไว้ <laughs> อายลมซ่องเทื่อ กับอะไรลมซ่องเทื่อโอ้ รถนั่นจนเพ่เลยรถนะ แม่ก็นอนนี้เนี่ย
แล้วบ่กินยามื้อที่กินเนอะ
อืมแม่นอนนี่
มุกนอนฮัน
อืมมุกมุกนอนหัน
อืม
เอ
อุ่นดีเนาะนอนไล่คนเนาะ
ออย่าสูบยาเด้อ กินจะสูบไปสูบมันเป็นไอ้เลย
น้องอันรับนี่อาบน้ำสระหัว
มีเห่าเนาะ
บ่ยอมกินข้าวเออบ่ยอมกินยา
เออมีเฮาแล้วมันติดเฮานี่เอาตัวนึงกับตัวนึง
เป็นยัง
บ่ยอมกิน
เราไปกินมื้อเช้า
มื้อเช้าซะ
เออ <laughs> กินเป็นเวลาเลยไปเท่ามีบ่เป็นเวลา <laughs> บ่ดีเลย
เนาะ
ฮักแค้นได้ก็บ่เฮ็ด
อ่าโธ่
บ่ได้กินไอ้ล่ะ
อย่าเปิดเพลงนั่นน่ะอย่าเปิดใส่ใส่ไอ้กินเนาะ อย่าฟังเปิดนะน้องไอ้เพิ่นถ่ายคลิปอันนี้ไอ้กินนำเด้อ
เลยไอ้
เลื่อนแม่เลื่อนเลยเลื่อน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 ตัวไม้
เลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น
บอลเลื่อนขึ้น
เออ
เออ
อันนี้นี่จึงครึ่งใน อาร์ เอส ไทย
คันเดี๋ยวนี้ได้อนาเอาเพลงตัวเองไปซ่อนซะไว้ ไปตัดออกเอา
อืมมาไปเหนือยาวโต๊ะล่ะ
อันน่ะป้าอันนี้เบิ่งไอ้จั่วเต้นงองงองอยู่ว้าวถั่วแจงขนาดไม่เท่ามีกับมืดว่าซั่นน่ะ ฮะ ไม่เท่ามีสบ่มืดวะ
บอกไปแล้วครับไปแล้ว
เออตอนอยู่นี้เอาแจงก่อนเนาะ
อืมมั้ง เป็นอะไรรถฟอสนี่นะ เป็นมันเอาลงไปเด้อ
เด็กฟอดไพ่
เป็นมันเอา เดี๋ยวเอาบริไทยนะกันเถอะ เดินเดิน เฮ้ย
เอาไอ้ไทยนะ เฮ็ดหน้าแล้ววันนี้อีมีนาเฮ็ดแล้ว ติ๊กสร้างภูเขาบ่ เออเฮียนเอาเนาะ ไอ้นำเฮียนให้ สลีเฮียนหาสลีก็เป็นแล้วเด้เนาะ
เป็นแล้วเป็นทั้งนึงแล้วไปเฮียนอยู่นำแม่แม่อีมิดหัน
เน่อ
อืม กับเอื้ออีแซงหันเฮียนอืมเป็นแล้ว
เป็นเนาะ แหมเราไปเฮียนหาติ๊กแต่ไปเฮียนหามุกได้เด้อ มุกกับปุกเขาก็เป็นยากหรอกเอาจับสิแล้วก็เด็บลงเด็บลงซื้อเนาะ
อืมเล็บลงเล็บลงเลยเนาะ
อืมให้มันซื้อกันแล้วก็ได้นะ
มื้อก็มาให้ช่วงข้าวโพด
เออเฮ็ดเฮ็ดส่วนข้าวโพดติ
เออส่วนมันได้ข้าวโพดเด้อ
มันต้น เออเราไทยเอาเลยเนาะ
นั่น
ประกันไทยเป็นหัวใหญ่อยู่ซั่นน่ะ คิดว่าไทยนาซะบ่แม่นเนาะ
กินหน้าก่อนให้นะ
อันนี้ก็ผู้สาวผู้งาม
ที่ที่ปลูกมันก็เนาะ
อืมได้
มันดินก็ยังงามอยู่ฮะปลูกมันก็สิได้งามอยู่แล้ว
นั่นแหละ อ่า เปิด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 เมียให้อันเพิ่นเบิ่งได้ไหม
อันนี้อันนี้หัวหน้าเนี่ย หัวหน้ากินประจ
โอ้ โอ้ โอ
โอ้ย
้ โอ้
ำอันนี้เรียกตัวอบุรันนะ
โอ้ โอ้
อันนี้ผู้ผู้ยังพูดมายำ
ยากเท่าใดนี่
ผู้ใดอยู่ซั่นน่ะพี่น้อง
ไอ
เอออยู่ไส
แต่เบียอยู่
เฮ้ยสามเหลี่ยม
อยู่เมน
อ้าเดาถึกเซย
อันนี้ไอ้ไพ่ผู้นี้ไอ้ไพ่
เอ้ยเอ้ยไพ่เป็นกระมูนบ่ น่าเราถืออีกแล้ว ว้าตอนนั้นก็บ่พลาดจากอันเนาะ
เราเราว่าเราจะเว้าภาษาบ่ผู้เจ้าเนาะ
เกลเกลมากำระเกลมาแย่เลยเกลมากระโม โอ้เบรียง เบรียงบรานเฮ้อ บรานเฮ้อเบรียงเฮ้อ ไอ้
บ่ฮู้แปลเนาะ รีบรีบแปลเป็นบ่
อืม
เป็นเป็นเรือ
บ่เป็นเนี่ยแม่ได้ฮู้บ่
อ๋อบ่เป็น
โอ้
ภาษาเราช่วงมาเป็นบ่ยาวนี่จะเป็นนะ
เออ
ภาษายาวฮู้บ่
ผสมย่อ
เป็นนี่
เกิด
ต่อสู้ก็เป็น
เมื่อวะฮะ
คนละทึงก็บ่เป็น
เราช่วงจะเป็นเนี่ย เราช่วงเราฮู้
โอ้ชูละชู
อำดาอำดาอำดาเบิ่นก้อนบรมย่อ
เออลองเว้ามึงดูว่าภาษาเราช่วงมึงดู สบายดีสิว่าภาษาเราช่วงน่ะ
อำดาอำดาเบิ่นก้อนบรมย่อเถอะ
สบายดีนะ
เออค่อยอยากกินข้าวดิภาษาเราช่วงน่ะ
กินข้าวแล้ว น้ำหมอสิเสพละ
ไหน <laughs> เราเป็นเลยนะมอสิเซปลาเด้อ เออค่อยไปป้าดิว่าจะได้เอา
ไปหายงนี่
ไปหายง
เออ
เออ โอ้เราเป็นได้ลีติ๊ก
อืม
เจ้าเป็นบ่ติ๊ก
บ่เป็น
อันนี้หาได้ก็บ่เป็นจากอันเนี่ย
เพื่อนก้อนบาร์ก้น
โอ้
แม่
กำระบาร์ก้น
โอ้ยหาชู
เอ้ย
อ๋อ
อากำระบาร์ก้นละสับสนหรือเยื่อม รถยามปืนเสื่อม หรือเยื่อมจนลาจนเลง จากเปิดแล้วทีมกำราคนที่สอง
แม่คดขึ้น
เดบรมยอมเบื้อน อ่า
ไม่เห็น
จากเด อืม เอาเวลาไก่เฮิบนะเอิม
เร็ว
เยอะตะกี้แหละ เออเขาเสียยัดบรม
บรรยากาศยามค่ำคืนโอ้ เราคือสิแปลภาษานั่นก็มี อันนี้ภาษาภาษาเราสู้กันได้ไงเนาะแม่ได้ภาษาเราสู้เนาะ เก่งนะแสดงว่าเจ้าได้ภาษาเราสู้ไง เคยไปอยู่นาเวนตีเนาะนาเวนมีเราสู้ได้เนาะ
อืมเปะละเวน
เออ
เออกุ้งหมอ ปักเศร้า โอ้
แม่เป็นแปะละ
อมซอง
อืมนาเวนแปลเราสู้
แปะบรรณเวนกับแปะละชุ่งบนเนื้อ
นี่
แปะบรรเวน
อ๋อกุ้ง
นี่แหละ
กุ้งห้อยปะปะปกนี่นะ
ใช่เมียง มาแต่ใส่
เอาเรา
อันนั้นไอเลย
แฮมแฮมกด
ไล่มาเนี่ย
เออดิกเล่เหรอ
โอ้เมียงซุปยามกับคักโพตีเนาะนี้นะ อืม
ผู้สาวที่งาม
ปิ้งป้าไว้ละไว้สา
สาวที่งามที่สุดอยู่บ้านห้วยประปก
เออไปทางนี้เนี่ย แมวบุกินที่ระวังแมวด้วย บ่เห็นหรอกเนาะ
แท้โอลาลี่เลยนะคิดเครื่องเสียบุรี น่าน่าเติมน่า น่าเติมก็ด้อมก็ เติมด้อมเบลีย
แซ่บ่เมียงเนี่ย
เบลียโอ้เบลียเบลียลืมเรียงแล้ว เออ เมื่อน้องโอ้น้องเมื่อ น้องกันนี่น้องไอ้บ้าว เจอเลยแล้ว เออ เออรักจุยจอยไอ้เออ
สิเว้าแนวกับแป้บ่ได้แม่เว้ย
ข้างหน้าแวน อืม อืมเป็นเนี่ยอ่าเออกนเด็กก็ได้เกินน้ำมันก็อ่ะเออ บางทีก็
แมวมานะมันหลอดเนาะ
แล้ว
นี่แมวนี่กินปลา
แม่ยังบ่ได้
แมน ตื่นสว่างสองข้าท่องบ่เห็นแมวไปกินแล้วซาดบ่ได้กินซ้ำ
แมวมาแล้ว
ปะไว้หั่นกิน
ไปกินเนี่ย เคยปะไปแล้ว
ไว้หั่นน่ะแม่กิน
อืม
แบบกินหมด
นางคนสิ
นี่น้องมุกอะ มาพี่นอนได้อุ่นก็เนาะอยู่พุ่นมีผ้าห่มบ่อยู่ป้าน่ะ มุกน่ะ
มีผ้าห่ม
บ่มีเนี่ย แหนมีแต่อยู่ผิวเนาะยางเฮาไปเนาะ ไปรถเปไปโอเนาะ ยายบอนดุอ่ะ เจ้าไทยนอนอยู่เทิงนี้เนาะ
อ๋อเขาอยู่ที่แปะหมักมอง น้ำดิไฟนอนลำแม่เนี่ย
เออเออ
เหนื่อยได้
สันมุกมันพระจ้ะน่ะลูกย่างมันพระ
อีมุกคนนี้ไปนำเอื้อย
เออ
อีมุกกับ สองคน
นี่มิดเด้เป็นนกเด้เป็นนกนั่นน่ะ
อีนกก็อยู่หัน
อืม
พ่อก็อยู่หัน
อืมแล้วแล้วมุกเคยมานำไอ้นู้นเนี่ยตอนมาน่ะเนี่ย
อืมมาอีนู่น
เออไอ้นู้นมาอยู่หันเนาะแล้วมุกลงมาพี่
อ่าเกมนั่นเนี่ยเจ้ามุมอมกันมุมอมจ้ะ
มุกมุกอมเป็นอาบน้ำเนี่ย
แม่นแหละ
มุกอมเนี่ยแปลว่าอาบน้ำ
อียัดยัดยัดพรมยอนนะอีน่ะ
อันภาษาตองเรื่องเนี่ยว่าแสดงก่อนภาษามาลาบีพวกเจ้านะขันไปอาบน้ำนะ
โอ้โอ้เมื่อ
อ่ะอุ้มวอก
โอ้ยโอ้เรียกมาแต่ละมือ
อุ้มวก
โอ้ดูแลหน่อย แต่ละมือเรียกนะ
กินข้าวแล้วมันตับแต๊บใช่ไหม
อืมกินข้าว
แล้วก็ไปรถกังที่นี่
โอ้ตับแต๊บ
อืมโอ้ตับแต๊บ
อืมไปป้าเด้
ไปหายง
บ่ ภาษาเจ้าน่ะมาลาบีน่ะ
อืมงา
ไปหายงหายงก็ได้ก็ได้ละซุ่ง
อืมไปหายงคือละชุ่ง
คือละซุ่ง
ก็มา
บ่คือกัน
คือกันแหละ
ไปหายงนี่
อืมไปหายง
อ๋อ นอนหลับเด้จะว่าจะได้
รับหลับปื้อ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 มันได้
คอยนี่เป็นแค่บนน้ำบนน้ำนี่เนาะ
เออปื้อๆแล้วแม่นอนหลับนี่
อืมปื้อปื้อเนี่ยมันหลับ
นั่นคนละสูงปื้อๆน่ะ
ปื้อเลย
เออเราว่าอันเดียวกันมานี่
แม่นเนาะ ผู้หญิงอันนอนนอนแล้วมันเออ
ละชุ่งนี่ก็หลับปื้อปื้อ
ละเอ็ม
ละเอ็ม
มันเฮาไปความเฮาละเอ็ม
เออของเจ้าเนี่ยเจ้าไปว่าเราสู้อยู่
สัญญาณดีละ
ละเอ็มนอนรับเนาะ
อืมเอ็มละรับ
อืม อ่าบ่แม่นเดียวกับนั่นเนี่ยคือหมู่เนี่ย
อืมสิ ละเทิงอันละเทิงกุม
พวกเจ้าว่าซะได้
สิ
สิแล้วแม่นอนรับ
สิลอย
อันนี้นี่ละเอ็มเนี่ย เออ
ผมผมอันนี้ อันนี้เป็นมอนเป็น
โอ้ยังไม่บูเกออากอนมากแล้วเกิน คนมากบูมากยังไม่
ตุแมว
แมว
เหมียว
โดย โดย
ละทง
ละเทง
ละเทิง
ละเทงละเทง
ละเทิงมีอักแจ้
โอ้ย
เราถึงอยากแจะ
อาหารที่มักที่สุดบับโลม อาหารที่มักที่สุดมันบับโลมดง
ส่วนเฮาตรงเรื่อง
ละเทิง
บ่คือกัน ยืนจัดอยู่เมื่อเราถึงแต่บ่คือกัน แต่เราว่าบ่เป็น มีแต่แม่เดี๋ยวซะเราสู้เนาะ
ที่แม่นี่ปากไปติลาสูง ว่าไปลาสูงตลอด
เรามักว่าเราสู้เนาะ
มักผู้สาวผู้เบา
ผู้ว่าเราสูง แม่นนี่
แบบแบบสติว่าไอ้
แม่นนี่
เติมน้องให้บัตรเด เป็น
แต่ว่าเราได้ก็บ่เนาะ
ไอ้เติมเติมน้องให้บัตร
นี่น้องมุกก็ยังว่าเนี่ยไม้ไฟเนี่ย ไม้ไฟเนี่ย
แม่น
ไอ เติมน้องบัตเด้
เติมน้องบัตเด้
เออเติมน้องบัตเด้เนาะ
เติมน้องบัตเด้
ไอเติมน้องบัตเด้
มุกนะเอาไป
เนาะค่ำคืนเดี๋ยวนี้โอ้บรรยากาศดี <laughs> เนาะ พอได้อู้ได้ร่มกัน เดี๋ยวบอกสมุกไปแล้วแหละวันนี้เบิ่งก่อนผลงานก่อนเบิ่งสมุกขันอยู่ต่อแล้วก็อีได้โทรศัพท์ขันอยู่ดน ขันอยู่ฮอตเดือนหน้า ขันหาไปป้าก็บ่ได้ เด้อ
ไปป่าบ่ได้
อืมขันอยู่
มันนี้ผู้ใหญ่มันมานอนยาม
คือขันอยู่ได้ฮอตเดือนนึงเราอ่ะนะ ไอ้ซื้อโทรศัพท์ให้ หน่อยนึงคือสติ๊กเลย ง่ายๆสำคัญเลย อืม
แม่ แม่
เฮ้ย
อันมือช่วยแนวซื้ออัน แฟบทุ่งใหญ่อยู่ใช่ป่ะ
จ้าเว้นน้องอยู่หัน
อยู่เฮีย ผมสติ๊กไง
เออเบิ่งเบิ่งมือที่ซักเครื่อง
โอ้มันนี่ว่าซักเทื่อ
บ่ได้จับบ่ได้กั้นเลยไว้หัน
อืมไปป่าหันก็ได้ป่าใส่กันหัน คือว่าสิมันยามคืน
เอ๊ะเขาเอาซิมีเขา
ทุกคน คลิปนี้กับบรรยากาศ ค่ำคืนนี่ เออบ่ได้เก็บภาพไว้ที่เดินเราได้
ยอมเมื่อที่แต่งอันขา
เอาสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะทุกคนเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สบายดี